สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะต้อนรับเข้าสู่รายการ Family Gang ค่ะ
Family Gang ค่ะ
ก็มาพบกันเป็นประจำเลยนะคะ ทุกวันแบบนี้ค่ะเวลา สิบเอ็ด โมงตรง มี สอง เวลานะอีกเวลาหนึ่งก็ตีสามคุณผู้ชมชมได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ติดตามกันได้ค่ะ ทางช่อง TrueLifeTV TrueVisions หกสิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะ รวมถึงคนที่อยากจะดูย้อนหลังนะคะก็ดูกันได้ที่
ค่ะ
family dot true life dot com ค่ะ ศูนย์รวมบทความและคลิปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วย
อ่า ใช่แล้วค่ะ ส่วนใครนะที่เป็นแฟน TJ ของรายการเรานะรวมถึงของช่องเราด้วยนะ
ค่ะ
แล้วอยากจะสั่งให้ TJ ทำอะไรค่ะ ตอนนี้เรามีโครงการ TJ สั่งได้อยู่นะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปเขียนข้อความค่ะว่าอยากจะเห็น TJ ทำอะไรได้นะคะที่ mylife dot truelife dot com slash familygang ค่ะ ย้ำนะคะ ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วค่ะตอนนี้
my life dot true life dot com slash family gang โอ้
mylife dot truelife dot com slash familygang ก่อนหน้านี้มีคน request มาแล้วว่าอยากเห็นน้องหนิมร้องเพลง โชว์ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมน้องหนิม
ก็ใช่ค่ะ แต่ว่าต่อไปก็ request พี่ลิงบ้างละกัน
อย่าเลยค่ะ ให้วิลลิ่งนั่งเป็นผู้อาวุโส <laughs> อยู่ที่โซฟาแห่งนี้เฉยๆดีกว่านะคะ อย่าให้ทำอะไรที่มันน่ากลัวเกินไป เดี๋ยวแบบเดี๋ยวแฟนรายการจะแบบเฮ้ยเป็นแฟนอยู่วิลลิ่งทำปุ๊บ
เออเออ
ปิดช่องเลิกดูเครียดเลยไม่ได้นะ สั่งหนิมดีกว่าน่ารักน่ารักกรุบกริบกันต่อไปอ่ะ
<laughs> โอ้ยอ่ะสั่งใครก็ได้นะ
คุณผู้ชมคะส่วนใครนะคะที่อยากจะ interactive กับพวกเราค่ะยังสามารถที่จะมาพูดคุยกันได้
ค่ะ
สาม ช่องทางด้วยกัน
ค่ะ
ช่องทางแรกเลยค่ะก็คือที่ Live Chat นะคะที่
ค่ะ
หน้าเว็บไซต์ค่ะของ Family Gang นะคะหรือว่าช่องทางที่สองคือ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอส ช่องทางที่สามค่ะวันนี้หัวข้อ เอส เอ็ม เอส ถามว่าคุณมีวิธีในการแบ่งเรื่องงานและการดูแลลูกอย่างไรนะคะใครมีคำตอบดีๆส่งมาค่ะโดยพิมพ์ที่เว้นวรรควิธีการของคุณค่ะแล้วส่งมาที่
อืม
สี่เจ็ดหก สี่แปดศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ค่ะ รวมถึง เอ็ม เอ็ม เอส นะคะ วันนี้ส่งรูปภาพความอบอุ่นของครอบครัวของคุณค่ะ เบอร์นี้เหมือนกัน สี่เจ็ดหกสี่แปดศูนย์ศูนย์
อ่าใช่แล้ว
ค่ะ ส่งมาแชร์กันนะคะ
ถูกต้องค่ะพูดถึงวิธีการการดูแลลูกถึงแม้เราสองคนจะยังไม่มีลูกแต่น้องหนิมมีไอเดียดีๆไหมอืม
ค่ะ ถึงจะไม่เคยมีลูกแต่ว่าเคยเป็นลูกไง
อ่าโอเคโอเคโอเคดีมากมีวิธีการดีๆยังไงมาแชร์กันบ้างเออปกติคุณแม่ทำไง
คุณแม่ทำยังไงเหรอคะ ก็ ก็คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างแต่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันเขาก็ให้ความอบอุ่นคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืม พี่ลิงอะคะ
อืมใช่ไหมพี่ลิงไม่เคยมีลูกเป็นคนที่มีลูกเป็นลูกหมาพี่ลิงชอบเลี้ยงหมา
แล้วพี่ให้ความอบอุ่นเขายังไง
พี่ลิงก็จะรู้สึกไม่ค่อยมีเวลาให้เขาชอบทิ้งให้เขาอยู่บ้านคนเดียวตัวเดียวแต่ตอนเย็นกับพี่ก็จะฟัดให้เต็มที่พี่จะกอดให้เต็มที่การสัมผัสแสดงถึงความรักได้ค่ะน้องหนิวนี่แล้วก็จะ
อ๋อ เออเออเออ อ๋อนี่
ก็จะแบบมาอย่างเงี้ย
อ่าเขาก็จะดีใจ
โอเคใช่ก็มีความสุขก็เติมเต็มกันไปอ่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เข้าสู่ช่วงแรกกันดีกว่าโอ้มีข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
อ่า ค่ะ
สำหรับ เอ บี ซี Reading Egg นะคะ ตอนนี้ยังเปิดทดลองให้เรียนฟรีกันอยู่นะคะ เป็นโปรแกรมในการพัฒนา ไอ คิว แล้วก็ อี คิว ค่ะ เป็นการสอนภาษาอังกฤษแบบง่ายๆด้วยนะ น้องๆ ก็สามารถที่จะเรียนภาษาอังกฤษได้แบบไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ แล้วก็จะมีของรางวัลมีเกมต่างๆ ให้ร่วมสนุกกันตลอดการเรียนด้วยเห็นไหมคะ จะมีปุ่มทดลองฟรีอยู่นะคะ ตัวสีแดงๆ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียด
ค่ะ
แล้วก็ลงทะเบียนได้ที่นี่เลยค่ะ เหมาะสำหรับน้องๆ สี่ถึงแปด ปีนะคะ ใครอยากเข้าไปอ่ะเดี๋ยวบอกเว็บไซต์ชัดๆอีกทีคุณผู้ชม ดับเบิลยู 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 ดอท นะคะ เอ บี ซี เอ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ค่ะ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ ทดลองเรียนฟรี สิบสี่ วันค่ะ มาเข้าสู่ช่วงแรกของเรากันเลยดีกว่ากับ Family Update วันนี้มีข่าวสารอะไรมาฝากกันบ้างคะน้องหนิม
อืม ค่ะ ค่ะข่าวแรกนะคะอันนี้น่าดีใจสำหรับประเทศไทยของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยได้รับการโหวตจากประเทศอินเดียว่าเป็นประเทศที่น่าจัดงานแต่งงานมากที่สุดโอ้โห้
ค่ะ โอ ยโรแมนติก
ย
โรแมนติกทำไมอ่ะ
สุดๆอะ
ทำไมอ่ะอ่ะอ่ะทำไม
ค่ะ
ทำไม อ่ะไหนลองเล่าสิ
ก็เป็นความสวยงามของประเทศไทยเราไงคะแล้วก็รวมถึงวัฒนธรรมของเราด้วยที่แบบน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยเออมีแห่ขันมงขันหมากใช
ค่ะ อืมใช่ไหมเขาก็ชอบกันนะ อ่ะ
่
นี่เป็นข้อมูลนะคะคุณผู้ชมค่ะ จากการสำรวจนะคะ โดยในสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็สำรวจมานะคะ ใน The American Academy of Mister อะไรเนี่ย ฮะ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้
Matrimonial Lawyers อ้าวไม่ใช่
อันนี้
อันนี้คนละอันกัน นี่ข่าวสอง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษ
จากนิตยสารสำรวจจากนิตยสาร Travel and Leisure นะคะ India and South Asia ค่ะเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับรางวัลนี้มานะคะ
งงเลย อ๋อ อ๋ออ๋อใช่ใช่อะค่ะ
The World Best Country of สองพันสิบเอ็ด และ The World Best Wedding Destination สองพันสิบเอ็ด
อืม
เอ่อบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่น่าจัดงานแต่งงานมากที่สุดในอินเดียเลย
ค่ะ ค่ะอ่ะ
แล้วก็เขาก็คาดว่าในปีนี้เนี่ยในปีนี้เนี่ยนะคะปี สองพันสิบสอง เนี่ยจะมีคนอินเดียเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเกินหนึ่งล้านคน
ใช่จริงๆจะบอกว่าพี่ลิงมีเพื่อนทำงานแต่งงานทำ wedding อยู่นะมีคนที่เขาทำแบบธุรกิจเฉพาะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคือแบบรับคู่แต่งงานชาวอินเดียมาแต่งที่ไทยเลยนะเพราะไปปีหนึ่งเนี่ยมาแต่งกันเยอะมากแล้วเขาเหมือนกับแบบค่าเงินเรามันถูกถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาเขามาแต่งที่เนี่ยเขาก็แบบจัดใหญ่ได้เต็มที่สำหรับเขาคือใช้ค่าใช้จ่ายไม่แพงแล้วบรรยากาศก็ดีแบบทิวทัศน์ก็สวยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยนิยมมาแต่งที่นี่กันเยอะมาก
อ๋อ ค่ะ อ่ะมานั่งช้าง เออเนาะเป็นไปได้แล้วก็วัฒนธรรมก็คล้ายๆกันนะเหมือนแบบเออไทยกับอินเดียก็เราก็รับของเขามาเหมือนกันอ่า
ใช่ ใช่แล้วค่ะ พี่น้องกันพี่น้องกันยังไงก็พูดเหมือนกันนะอ่ะเห็นไหมคะบรรยากาศสวยมากแหมไทยยังมีที่น่าท่องเที่ยวอีกเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม
ประเทศไทยทะเลสวยที่สุดคุณคะสวยมากจริงๆหลายเกาะ
ถูกต้อง โอ้ยจริง ให้เลือกให้เลือกไประหว่างบาหลีกับไปสมุยไปอะไร
ไปสมุยค่ะ
ดีมาก
<laughs> ไปสมุย
รักเมืองไทย <laughs> เอาคุณผู้ชมไปจริงๆนะสมุยอะเข้าสู่ข่าวสองนะคะมาถึงข่าวนี้อุ้ยข่าวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณผู้ชมเพราะว่าเป็นข่าวอันตรายค่ะเขาบอกว่า
ไป ค่ะ
ใครที่คิดจะโพสต์จะแชทข้อความต่างๆนะคะลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกประเภทเนี่ย
อืม
ระวังให้ดีค่ะอาจจะนำไปสู่การเป็นหลักฐานในการหย่าได้เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
อืม
อันนี้นะคะก็เป็นข้อมูลค่ะจากสหรัฐอเมริกาคราวนี้พี่ลิ่งถูกแล้วค่ะน้องหนิมอ่ะพี่แค่น้องหนิมอ่านเลยเพราะว่าน้องหนิมภาษาอังกฤษดีมาก
ถูกต้อง <laughs> โอ้ย
The Amer- The American Academy of Matrimonial Lawyers นะ ไม่ทีเดียวนะ
<laughs>
มันที่รอบสองไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะคุณผู้ชม
เออเอออ่ะ
เป็นสถิติจากที่นี่ค่ะเขาบอกว่าจริง
ผ่านไปก่อน
ๆ แล้วเนี่ยจากการสำรวจนะพบว่ามีการนำหลักฐานจาก
ค่ะ
Facebook การส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส นะหรือว่าการใช้งานต่างๆ บนสมาร์ทโฟนเนี่ยมาเป็นหลักฐานในการฟ้องหย่าค่ะมากขึ้นในช่วง
อืม
สาม ปีที่ผ่านมาเลย ก็คือเหมือนกับใครที่กำลังทะเลาะกันอยู่ระหว่างคุณแฟนหรือคุณสามีภรรยาเนี่ยนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ฟ้องหย่ากัน แล้วแบบเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยอันตรายมากต้องระวังนะคะ
ใช่
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ดึงมาเป็นหลักฐานได้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีสถิติสูงด้วยว่าคนอ่ะปัจจุบันยิ่งหย่ากันมากขึ้น
ใช่
แล้วก็ยิ่งใช้หลักฐานพวกนี้ค่ะมามากขึ้น แล้วบางทีเนี่ยนะเวลาคนเราโพสต์อะเคยเป็นแม้ทะเลาะกับแฟนคือไม่ได้รู้สึก คือไม่ได้รู้สึกโกรธมากขนาดนั้นอะแต่ว่าฉันขอโพสต์ลงไปก่อนเป็นการทำให้เขารู้ว่าฉันเจ็บ
คือ ใช่ ฉันระบาย ฉันอยากระบายอ่ะเป็นก็เป็นทุกคนแหละ
เป็นไหมเป็นไหม
คือพวก Facebook พวกอะไรพวกเนี้ยมันเป็นช่องทางของการระบายมันถ้าเกิดว่ายังไม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กพวกเนี้ย
เออ อ่าฮะ
เราจะรู้สึกว่า เออ มีอะไรเราก็เก็บเก็บไว้บ้างแต่พอมี
เออเออ
Facebook มี Twitter มีอะไรก็ระบายอ่ะ
ใช
มัน่เปลี่ยนเปลี่ยนนิสัยของคนในปัจจุบันเลย
ถูกต้องถูกต้องคือบางคนเนี่ยเขาบอกว่าอะไร คือไม่ได้โกรธขนาดนั้น แต่อยากทำให้รู้ว่า ตอนนี้ฉันทะเลาะกับแฟนนะ อ่ะปัจจัยหนึ่ง หรือบางคน
<laughs> เรียกร้องความสนใจไง
ทำเรียกร้องความสนใจให้ให้รู้ว่า
เออเออเออ
ฉันงอนเธออยู่นะ ฉันเจ็บมากเลยตอนนี้แบบเขาจะได้หันมาใส่ใจเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่บางทีมันก็ทำร้ายจิตใจนะ
เออเออเออ เออใช่ไหม แล้วไม่มีเพื่อนกดไลค์โกรธทำไมไม่สนใจฉันฉันเหวี่ยงอยู่
ไม่ เนี่ย ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใจเย็นๆก่อนนะสำหรับใครที่ทะเลาะกับแฟนมีปัญหากับแฟนนะคะ หรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกำลังจะฟ้องหย่ากันงดนะคะ ทางที่ดีที่สุดอย่าเพิ่งเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะคือ
คุยกัน
เล่นได้แต่ว่าคุยเออคือคุยกันคุยตรงๆดีกว่าคืออันนี้เล่นให้น้อยอย่าเอาอารมณ์เป็นหลักอย่ามัวแต่ระบายนะคะ
คุยดีกว่าเออใช่ อันนี้นะคะ
มีตัวเลขด้วยเขาบอกช่วง ห้าปีที่ผ่านมานะคะ
ใช่
การหย่าร้างโดยใช้หลักฐานผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ Facebook เนี่ยคุณผู้ชมในช่วง ห้า ปีนะคะ เพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์น้องหนิม
และ
เยอะมาก
Facebook
เยอะมากเออ
หนึ่ง ในแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
Facebook หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ สูงมาก
สูงมาก
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ระวังกันไว้ให้ดีแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราโพสต์อะไรไว้แล้วมีใครเก็บเอาไว้เนี่ยใช้เป็นหลักฐานได้หมดเลยค่ะ ก็คู่สามีภรรยาคนไทยก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะคะ
อืม
สนใจศึกษาพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพิ่มเติมได้ค่ะ โอ้โหทางการมากสุดยอด
ได้ค่ะ โอ้โห ทางการสุดๆอ่ะ
ใช่คือเราไม่มีข้อมูลเรามีแค่นี้แหละ คุณผู้ชมศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมส่วนใครนะที่อยากจะ interact กับพวกเรานะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่มีการนำมาเป็นหลักฐานในการฟ้องศาลอย่างแน่นอน เพราะเราจะยังไม่หย่ากัน
ใช่
เราจะไม่เลิกกัน เราจะเป็นแฟนรายการอย่างนี้ตลอดไปไอ้ยะ
โอ้ยปากหวานอ่ะ
เอ้ยสามทางนะ สามทาง
ค่ะ
อ้าว มีช่องทางไหนบ้างคะ มา ช่องทางแรกย้ำกันอีกหนึ่งรอบเลยค่ะ
อ่ะ เอส เอ็ม เอสค่ะ
อืม
แล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอส รวมกันเลยดีกว่า
อ่าใช่อ่ะทั้งงานสองทางหนึ่ง เอส เอ็ม เอส เอ็ม เอ็ม เอส ส่งมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ สี่เจ็ดหก สี่แปดศูนย์ศูนย์ค่ะ
สี่แปดศูนย์ศูนย์ค่ะ
หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะ คุณผู้ชมสามารถที่จะ live chat กับพวกเราได้ค่ะ ก็คือดูทีวีออนไลน์แบบสดๆเลยนะคะ ด้านข้างก็จะมีขึ้นเขาเรียกว่าอะไร
อืม
เป็นหน้าจอ live chat นะคะนี่อย่างที่ขึ้นอยู่ตอนนี้คุณผู้ชมก็สามารถมา
แชทแชท แล้วก็แชทกันทุกอาทิตย์นะ
ทักทาย say hello ได้เราก็จะต่อบกลับไปเลยอ่า
ใช อ่า
นี่แหละค่ะยังไงก็อย่าลืมนะคุณผู้ชมเข้ามาทักทายกันบ้างนะคะ
ฟีฟ่ามาแล้วนั้นน่ะใช่ไหม
ฟีฟ่ามาแล้วเหรอ เอ้ยเดี๋ยวต้องไปตอบแล้วล่ะ
ใช่
เดี๋ยวต้องไปตอบน้องแล้วล่ะ
ลิตเติ้ลแลมอยู่ไหนล่ะ
เอ้ยลิตเติ้ลยังไม่มาเหรอ อาทิตย์นี้มาสายอ่ะโดนเลย คุณผู้ชมคะมาร่วมแชร์กันนะคะ ว่าคุณมีวิธีการในการแบ่งงาน และการมีวิธีการแบ่งเรื่องงานและการดูแลลูกอย่างไรให้ลงตัวนะคะ อย่าลืมแชร์กันมาเยอะค่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเราจะมีเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการที่คุณแม่ทำงานเนี่ยแบ่งเวลาเอาใจใส่ลูกน้อยแรกเกิดด้วยอ่าน่าสนใจขนาดไหนติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ